สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลินพาทุกคนมาเดินเล่นในป่านะคะ มาเดินชมธรรมชาติแล้วก็ฟังเสียงนกเสียงกาวิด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 เพราะว่าถ้าไปเดินในที่โล่งๆนะคะ ทุกคนมันแดดกำลังออกค่ะ มันร้อน ลินก็เลยพาทุกคนมาเดินในป่า มันก็จะชุ่มฉ่ำแล้วก็เย็นๆไม่ร้อนนะคะ เดี๋ยวเราเดินชมธรรมชาติไปเรื่อยๆ ฝรั่งเขาก็จะไม่ค่อยเดินกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเที่ยงเขาก็จะกินข้าวกันนะคะ รับประทานอาหารตอนเที่ยง แต่บ้านเราตื่นสายค่ะ วันนี้บ้านเราก็เลยข้าวเที่ยงยังไม่กิน มาเดินก่อนแล้วค่อยไปกินเป็นข้าวบ่าย ข้าวตอนบ่ายค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวลินจะกลับกล้องให้ดู อันนี้มันเป็นที่สำหรับออกกำลังกายนะคะ ในป่า ที่ป่าประเทศเยอรมันก็จะมีจุดให้ออกกำลังกาย แล้วก็มีทางให้เราเดินนะคะ ซึ่งภาษาเยอรมันก็เรียกว่า Wanderweg คุณนาสามีคอย คนเดินมาเป็นเพื่อน คุณนาพี่น้อง ต้นไม้สูงนะคะ ทุกคน มันต้องมาเดินตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีแดดออกเยอะๆเนี่ย เราต้องมาเดินอยู่ในป่าไม้นะคะ เพราะว่าที่ประเทศเยอรมันเขาก็จะมีทางให้เราเดิน ดูธรรมชาตินะคะ เนี่ยค่ะ นี่แต่ละจุดก็จะมีจุดให้คนออกกำลังกายหรือว่าพักเหนื่อยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่อันนี้ก็
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid.
Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free.
น่ะ โอ้
All together, one and all, let's build a
อี หยังล่ะนี่ มัน อ่อน
Dominik.
dream.
<laughs> Geht nicht weg.
Nee, noch zu hart.
เดี๋ยวเอาไม้พี่น้องเอาไม้
Lynn,
เด็ก หน่อย
pass auf vor den Zecken.
ฮะร้อนร้อนร้อน มันร้อนพี่น้องย่างตากแดดไม่ได้ต้องย่างเขา นี่ มันต้องเดิน โอ้มาสั้นแถทางแม่มันต้องเดินลงไป บริเวณป่าไม้นะคะทุกคนเพราะว่ามันร้อน โอ้ยมันร้อนแห้งบ่ได้บ่ได้บ่ได้ นี่ เดินตากแดดไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่ามันร้อนมาก
No more hate. Just admit that you're just afraid.
เดิน เข้ามาในป่า ดีกว่าค่ะ คุณเฮียนี่เรามาเจอ
Let go of all your fears and pride.
ที่ออกกำลังกายอีก แล้ว ท่อน ไม้ท่อนไม้
Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way.
<laughs> อา ชาติถือ
Then we can live a better day.
Filmen, oder?
ซีสนี่
Then we can live a better day.
Nein, ich filme mich nur.
Then we can live a better day.
เอาไหม
Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war.
ยา
Oh ja, viele.
มันร้อนสุดๆเฮาสิย่างไปทะลุ
Oh, da sind Millionen Leute da liegen.
อันสาว่ายน้ำฝรั่งเขาว่ายน้ำอยู่อย่าไปทายเขาเด้อพะนะสามีบอก เขาสิว่าพะนะปากกาเซ่พี่น้องโอ้หน้าฮ้อนจังซี่สิไปย่างอยู่กลางเดินบ่ได้เดะนี่ต้องย่างอยู่นำป่าไม้
Die Tür geht zu.
โม
Bei der Wasserwerker.
โอ้ยาออโตมาติก
Bei der Bauhof.
อุ้ยผักตะมิน นี่ยอดอันนี้มันกินได้พี่น้อง นี่ ยอดผักตำลึง คุณเดจักแมนว่าแมนเด้นี่ นี่ยอดอันนี้มันกินได้ แต่ว่ามันอยู่ข้างทางลิ้นบ่เก็บเอาดอก แต่มันเป็นมลพิษ มีข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำค่ะทุกคน อันนี้ส้มตำจ้ะ อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำจ้ะทุกคน มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้า